Random นะคะ มาดูว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ในแต่ละช่วงเวลาเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง แล้วก็ทุกช่วงอารมณ์เลยนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ขอดูตัวคุณก่อน คุณน่ะเป็นควีนถือเหรียญ คุณมีความรู้สึกเบื่อสิ่ง เซ็ง <laughs> แล้วก็ กำลังอยากจะใช้ชีวิตเป็นแบบชิลๆอ่ะ เออ กอดเงินไว้ เฮ้ย ความรักช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ไม่มีก็ช่างมัน มันไม่ตาย แต่ก็แอบเหงา คุณเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองพอสมควรนะ เหมือนกับมีการเฝ้ารอนะ แต่ไม่ได้รอว่าจะมีแฟนเมื่อไหร่ รอคนที่ใช่มากกว่า คนที่ใช่สิ่งที่ใช่อ่ะ ที่เคยร้องขอไว้อ่ะ เออ เมื่อไหร่จะมาที่อ่ะ จะมาจริงป่ะ ถ้าไม่มานะ จะได้ตัดตัดมันซะให้หมด ไม่ต้องเหลือใครแล้ว เบื่อ <laughs> เริ่มเด็ดขาดกับตัวเองไม่หรอก เริ่มที่จะชัดเจน รู้เป้าหมายของชีวิตน่ะ ว่า อืม สิ่งที่สำคัญเรายังมีนะ เรื่องเงิน เรื่องความที่เป็นตัวเราเนี่ย เราจะไม่ลดคุณค่าของเราให้กับใครใดๆ เพราะเรารู้ว่าสิ่งสำคัญของเราคือครอบครัว พ่อแม่พี่น้องของเรายังมี คุณมีความรับผิดชอบที่สูง แล้วก็มองว่าความรักอ่ะ มันไม่แต่เฉพาะในเรื่องของคนสองคนหรอก ความรักแบบครอบครัวซึ่งมีกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามีเพิ่มขึ้นมาเป็นของเรา อันนั้นก็ถือว่ากำไรป่ะ แต่ก็ต้องดูอีกอะว่าจะมาเป็นกำไรหรือจะให้เราขาดทุน ซึ่งคุณก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่คิดว่าอย่างน้อยๆอะการทำดีอะมันย่อมจะต้องได้ผลดีอยู่แล้วอะมันไม่ผิดหรอกที่จะคิดแบบนั้น อืมไพ่ The World ความคิดของคุณเปิดกว้าง คือหมายถึงว่าคุณยอมรับกับความเป็นไปได้ อะไรที่ใช่ที่คู่ควรจะเข้ามา แต่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ดีไม่ต้องเข้ามาเลย ไม่ต้องเข้ามาให้ได้สัมผัสหรือได้รับรู้ เพราะว่าไม่ได้อินกับขนาดว่าชีวิตจะต้องมีคนอยู่ด้วยเสมอ ต้องมีแฟนเหรอ ถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ ไม่มีแฟนนี่คือคนที่ขาดเหรอ ทฤษฎีไหน ไม่น่าจะใช่ แต่เป้าหมายของคุณคือ The World The World คุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณหาคำตอบ คุณอยากทำในสิ่งที่ เอ่อ สารจากเบื้องบนหรืออะไรก็ได้ ที่เขาอยากให้คุณทำ แล้วคุณจะได้ไปถึงจุดนั้นมากกว่านะ อืม ไพ่หนึ่งไม้ก็คือบางคนก็ได้เริ่มแล้ว บางคนก็คิดเป็นโปรเจกต์หน้าที่กำลังจะทำต่อไป แต่หนึ่งไม้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นทิศทางที่สดใสสวยงามเห็นไหม เป็นแสงสีทอง นั่นแสดงว่าคุณเริ่มที่จะมาถูกทางแล้ว บางคนก็ถามเสียงกระซิบในใจหรือการ manifest ของคุณเนี่ย คุณก็ทำต่อไปนะ เพราะว่ามันส่งแต่ผลดีให้กับตัวคุณ และเขาคนนั้นน่ะเป็นไง The Hermit ก็คือเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆ อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเรื่องวุ่นวาย แต่ค้นหาแต่แสงสว่างให้กับชีวิต อยากที่จะไปสู่การบรรลุเหมือนกัน ไม่ค่อยแต่งตัวฟุ้งเฟ้อ มีอะไรก็ใส่กินง่ายๆ นอนง่ายๆ แต่ถ้าในเรื่องราวของการค้นหาคำตอบด้วยจิตวิญญาณ คนคนนี้ก็สนใจด้วยเช่นกัน และเป็นคนที่เก่งในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆ แล้วเขาก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ไพ่นักรบศึกหรือวิกตอรี่อันเนี้ย ไม่มีทางที่จะไม่สำเร็จ และคนคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่จะได้พบเจอกันได้ง่ายๆ เพราะคนคนนี้อาจจะได้รับสารบางอย่างมา เขามีจิตวิญญาณที่สูงที่ถูกยกระดับขึ้นแล้วในระดับหนึ่ง อันนี้เป็นม้าเผือกนะ เป็นม้าที่นำพาชีวิตเขา หรือชีวิตเขามีไกด์ไลน์ประจำตัวเขาอยู่ เขาน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะที่คอยนำทางเขาหรือจักรวาล เป็นลูกรักได้นะ คนคนนี้ และการสู้ชีวิตแบบสุดๆ ใครไม่สู้เรื่องของเขา แต่คนนี้สู้ สู้ชีวิตมากๆ ซื่อตรงแล้วก็ชัดเจน เขายอมรับทุกความรับผิดชอบ ถ้าเกิดขึ้นจากการกระทำของเขา และเขาก็ยอมรับความเป็นจริง ถ้าชีวิตมันไม่ดี แต่เขาจะไม่จม เขามองว่าให้มันผ่านไป และเขาก็จะต้องยืนหยัดใหม่ให้ได้ โดยที่จะไม่ถอยหลังลงคลอง ภาระหน้าที่ของเขามีเยอะ เขาเป็นคนที่แบกความรับผิดชอบ ด้านการดูแลในบ้าน หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวของเขา ภาระในหน้าที่การงานของเขาก็เยอะ เขาอาจจะเป็นหัวหน้า เป็นชาวต่างชาติ เป็น leadership หรือเป็นคนที่เก่งมากๆอ่ะ รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ Chariot หล่อเหลาออกการ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อย่างนั้นแหละ สวย <laughs> และชีวิตของเขาอ่ะ สามถ้วย เขามีแต่พลังงานบวกนะ เพราะพลังงานลบอ่ะ เขาจะเอาออก เอาออก เบิร์นเอาออกให้หมด เพราะเขาไม่ต้องการรับละ ชีวิตเขาผ่านเจอเรื่องราวที่เสียใจมาเยอะ The Moon อะไรที่คลุมเครือไม่เข้าไปแตะต้อง อะไรที่ชัดเจน ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพัฒนาชีวิต เขาจะเข้าไป เพราะเขาเป็น The Magician ก็คือการที่เขาอ่ะมีจิตวิญญาณที่รู้ สี่อย่างเลย ดินน้ำลมไฟมองคนออก วางตัวได้ดี การที่จะผลักดันตัวเองให้สู่ในจุดที่ดี Infinity อยู่บนหัว ไม่มีอะไรหรอกที่คนคนนี้จะทำไม่ได้ และก็ไพ่ The Sun นั่นแสดงว่าคนคนนี้ตอนนี้อาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างแล้วก็ได้ The Sun แล้วก็ The Magician ฉลาดมากๆ และชีวิตของเขาก็เริ่มเปิดทิศทางที่ดีแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะ เพราะด้วยความซื่อตรงความชัดเจนทั้งต่อหน้าและลับหลัง เขาเป็นคนที่เด็ดขาด ไม่คือไม่ ใช่คือใช่ เออ จะไม่หลอกให้ใครหลงทางในเรื่องราวของความรู้สึก ถ้าเขาไม่ได้รู้สึก เขาก็จะวางตัวเฉยๆ แต่ถ้าเขารู้สึกคนคนนี้จะจริงจัง เพราะนั้นบางครั้งคุณเองอาจจะมองว่า เอ๊ะ คนคนนี้เนี่ย เขามีในเรื่องราวของหัวจิตหัวใจไหม มี แต่เขาอะผ่านความผิดหวังการโดนทำร้ายมาเยอะ เขาจึงทำตัวเหมือนนิ่งๆ เพราะเขาไม่อยากที่จะเอาพลังงานนั้นน่ะ กลับไปอยู่ณจุดเดิม เพราะกว่าที่เขาจะเยียวยาได้เนี่ย มันกินเวลาเยอะ แล้วคนคนนี้ถ้ารักใครเขาจะทุ่มมาก เพราะฉะนั้นเขาเลยกลับมาปรับ balance ชีวิตของตัวเอง กับสิ่งที่เขาได้ละเลยเอาไว้อะ แต่ในเรื่องราวของคุณและกับเขาเนี่ย ในเบื้องแรกอะที่รู้จักกันอะตั้งแต่ต้นปีหรืออะไรก็ว่าไป ในเรื่องราวของสถานะไหนก็ได้ที่เราจะเริ่มกันตั้งแต่ต้นปี การเข้ามาของเขาอะเขาเข้ามาด้วยในลักษณะที่ปุบปับฉับพลันหรือเปล่า หรือเข้ามาเป็นแบบไม่ได้ทันตั้งตัว คุณไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกับเขาขนาดนั้นน่ะ แต่ได้รู้จักกันแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเงี้ย เออ แล้วไงอ่ะ เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ จนคุณมองว่า ฉันก็คงไม่ได้หลงเสน่ห์เธอขนาดนั้นหรอก ถ้าคุยกับฉัน ฉันก็คุยด้วย แต่ฉันน่ะมีคุณค่าของตัวเอง แล้วเขาก็มองแบบนั้นน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆ การคุยกับคุณในแต่ละครั้ง เขาก็ได้ข้อคิดได้อะไรหลายอย่าง ซึ่งเหมือนกับคุณนั่นแหละ แล้วความรู้สึกตอนนั้นน่ะ เขายังไม่ได้คิดอะไร นอกจากการพูดคุยแบบคนรู้จักทั่วไป แล้วตัวเขาก็คงที่จะทรงคุณค่าของตัวเขาว่าเขามีคุณค่ากับตัวเอง เขาไม่รีบในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แต่เขาจะรีบเรื่องราวของการเก็บเงิน เรื่อยมาเรื่อย ซึ่งตอนนั้นน่ะทั้งคู่อ่ะอาจจะมีในเรื่องราวของความรัก รักตัวเองอ่ะ The Lover เนี่ย และเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ เลยมาได้เจอกันของการคนที่มีชื่อเสียงนะ เรายังไม่ได้ยิงไปถึงเรื่องความรักนะ เพราะมันคงเป็นไปได้ยากอะ เพิ่งเจอกันแรกๆจะรัก แต่ก็ไม่แน่นะ บางเคสก็อย่างที่บอก The Tower รักตั้งแต่แรกพบก็มี แต่ยังไม่ได้แสดงออก อืม ต้องตีไปหลายเคส ด้วยการเก็บอารมณ์ความรู้สึกของเขา แต่เขารู้แหละว่า เขาได้เจอของดีของมีค่าแล้วแหละ แล้วเขาก็รู้สึกประทับใจคุณมากๆ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า เออ ตัวคุณก็มีดีนะ คุณก็เลือกได้ แต่ชั่วโมงนั้นคุณก็ไม่ได้อยากเลือก คือคล้ายๆกับว่าตัวคุณอะต้องการที่จะโฟกัสกับตัวเองให้มาก เพื่อความก้าวหน้ามากกว่า ก็เลยทำให้การพูดคุยระหว่างคุณกับเขาจะเต็มไปด้วยเรื่องงานหรือการปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบของเรื่องทั่วๆไป ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น พอเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นแหละ เดือนแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็มา ตัวคนนี้เขาอะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบ แต่เขาอะก็แค่ยังไม่มั่นใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาเริ่มมีใจให้กับคุณ มันก็คือเป็นช่วงจังหวะของ judgment ในช่วงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องเกิด ด้วยตัวเขาหนึ่ง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรใดๆที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน โดยตัวคุณก็แอบรู้สึกแบบนั้นว่าทำไมคุณคุยกับเขาแล้วรู้สึกผูกพันทั้งๆที่ก็ไม่ได้อยากผูกพันขนาดนั้นใช่ไหม เพราะก่อนหน้านั้นคุณก็อยู่ได้โดยไม่ต้องมีใครมีแค่เงิน แล้วก็ทำงานก็มีความสุขแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกขนาดนั้น แต่เคยเสียใจเคยถูกโดนหักหลังมา ก็ไม่อยากเจ็บอีก แล้วก็คุณก็เริ่มที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณอยากลงทุนลงแรงกับในเรื่องนี้มากกว่า กว่าเรื่องความสัมพันธ์ คุณก็เลยเฉยๆไปก่อน นิ่งๆ สบายๆ แล้วก็เก็บตัวเก็บใจไว้ นั่นเท่ากับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ น่าจะเป็นฝ่ายเขาที่เริ่มรู้สึกอยากที่จะพูดคุยกับคุณในระดับเบสิก คือหมายถึงอยากจะเรียนรู้จากคุณให้มากขึ้น พอมาเดือนมีนาคมเท่านั้นแหละ ความรู้สึกของเขาก็เริ่มเยอะขึ้นจาก Page of Cup เป็น Nine of Cup เขาก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ ก็มันรู้สึกไปแล้วอ่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนพูดตรงๆ แล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง แต่ในเคสเคสเนี้ยเขาก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเกิดขึ้นจากความชอบความถูกชะตาหรือความรัก แต่รู้แหละว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีๆ แต่เขาก็ยังคงที่จะอยู่ในจุดที่หวั่นใจในเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจ ไม่ได้หมายถึงว่าการชอบคุณแล้วเขาจะต้องผิดหวัง แต่เขากลัว กลัวว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ คุณอาจจะปิดกั้นความรู้สึกกับเขาไปเลย หรือไม่พูดกับเขาก็ได้ ส่วนตัวของคุณอ่ะ คุณก็เป็นผู้หญิงเก้าเหรียญ คุณก็อยู่แบบสบายๆชิลๆ ยิ่งคุณไม่ได้โฟกัสที่เขา พลังงานของคุณอ่ะ ยิ่งดึงดูดเขามากขึ้น แล้วก็มากขึ้น อืม ใช่ และตัวเขาอ่ะ ก็เริ่มรู้สึกกับคุณอ่ะเยอะ แต่ตอนเนี้ย เหมือนกับคุณก็เริ่มที่จะตังหงิดใจแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเขา ชอบเราหรือเปล่า นะคะเป็นแบบนั้น พอถึงเดือนเมษาโอ้โหเป็นใหญ่เลย King of Cup มาเต็มอะ ทีนี้คนคนนี้เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกจะต้องโทรหาและจะต้องหาเรื่องคุยและในรูปแบบของงานก็ได้ในรูปแบบของอะไรก็ได้จะต้องอยู่ในรูปแบบรูปแบบของความถูกต้องแล้วก็ชัดเจนแต่จะไม่พูดตรงๆนี่ไงเห็นไหมไพ่เจ็ดดาบจะไม่พูดตรงๆจะเอาเรื่องอื่นเข้ามาแฝงเอาไว้ในการพูดเสมอ แปดไม้ อยากพูดอยากคุยแต่ต้องหา topic หาเรื่องอื่นเข้ามาพูดคุยให้ได้ ซึ่งตัวคุณมองว่า เมื่อไหร่วะ จะพูดตรงๆสักทีแบบลักษณะจีบอ่ะ ก็ไม่เห็นพูดเลย เมื่อไม่พูดคุณก็มองว่าแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นแค่โอกาสของการได้เจอแต่ยังไม่ใช่คนคนนี้ก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือโอกาสที่คุณสองคนเนี่ย มันจะต้องเข้ามา พูดแล้วก็แสดงออกซึ่งความรู้สึกแต่ด้วยไพ่พระเกิดขึ้นนั่นแสดงว่ายังไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นให้ถึงเวลาที่ใช่เวลาที่ควรก่อนเพราะว่ายังเรียนรู้กันไม่เพียงพอ พอถึงเดือนพฤษภาเท่านั้นแหละ คุณไม่สนใจอะไรแล้วแล้วแต่มึงเลย เออเอาแต่ในเรื่องเงินก่อนดีกว่าเพราะคุณต้องการความมั่นคงมากๆเพราะคุณก็กลัวเจ็บ กลัวว่าเดี๋ยวพอเนี่ยแรกๆก็เข้าหาพอนานๆไปเดี๋ยวก็หายไปแล้วคุณก็จะต้องเจ็บพอนึกภาพนี้ปุ๊บ ไอ้คนคนนี้มันขี้เก๊กนะมันอีโก้เยอะนะฉันจะต้องไม่ใส่ใจมัน เขาก็เริ่มมองแล้วเฮ้ยหรือว่าคุณเริ่มตั้งกำแพงกับเขานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาเอาเรื่องงานมาบังหน้าก่อนแล้วเขาก็จะทำตัวเป็นแบบพิลึกพิลั่นใส่กับคุณอะ หายไปบ้างไม่มาบ้างหันหลังใส่ให้กับคุณบ้างเท่ากับเดือนพฤษภาคมเนี่ยต่างคนต่างลังเลแหละพอมามิถุนายนคนคนนี้เริ่ม เอ๊ะพลังงานคนเก่ากลับมา ห้าถ้วยแล้วไงแต่เขานิ่งนะเขามีความรู้สึกว่าไม่อะอะไรที่จบแล้วก็คือจบฉันจะต้องไปต่อข้างหน้าและอาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้มิถุนา ที่เขาห่างจากคุณไปอ่ะ จริงๆด้วย ไอ้นางตัวดีมันกลับมา เนี่ยพอนั่นเสร็จว่ามาขอคืนดีแต่เขาไม่คืนดีด้วยส่วนทางคุณก็มองว่าไปก่อนแล้วกันความรู้สึกคุณอะ sixth sense คุณดีว่าสงสัย นี่ยังมีเรื่องเก่าๆยังเคลียร์ไม่จบฉันไม่อยากเป็นทางเลือกฉันไปก่อน แต่คุณก็แอบกังวลใจเหมือนกันว่า มันจะกลับไปดีกันจริงๆเหรอพอเดือนกรกฎาคมคุณมีความรู้สึกว่าเขาห่างไปจริงๆ เขาไม่มาจริงๆ ฉันควรจะต้อง move on แหละเพราะว่า คนเก่าเขามาแล้ว เขามาทวงตำแหน่งเขาแล้ว แต่คนเก่าไม่ได้ดีอย่างที่คิด เขาเข้ามาเขาคาดหวังเรื่องเงินเรื่องอะไรหลายอย่าง ซึ่งคนคนนั้นน่ะเขารู้ได้ แล้วเขาก็จะไม่เลือก เพราะตอนเนี้ยเดือนกรกฎาคมคุณน่ะมีผลต่อใจเขามาก ไพ่สเตง แต่เขาอ่ะไม่ได้ทำให้คุณรู้ เขาจะทำตัวเหมือนกับว่า เขาก็มีสิทธิ์เลือก คนนู้นคนนี้ก็ได้ แม้กระทั่งคนเก่า คุณก็มีความรู้สึกว่าเรื่องของมึง มึงจะเลือกใคร ชิบหายไวป่วงก็ตัวของมึง ต่อไปเดือนสิงหาคม เขาก็เข้าใจได้ว่า เขาไม่มีวันกลับไป เขาจะต้องเรียนรู้คุณให้มาก เขาไม่อยากเสียเวลากับเรื่องที่ไม่ใช่ และเขาก็จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการวนกลับมาของเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาไปเคลียร์พลังงานลบๆออกไปแล้ว ต่อไปเดือนกันยายน ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มกลับมาคุยกันเหมือนผู้เหมือนคนมากขึ้นแล้ว พลังงานลบออกไปแล้วไง ก็เหลือแต่คุณกับเขาเนี่ยเริ่มหยิกหยิกหยอกหยอกกันแหละ เริ่มเข้ามาในเรื่องราวของความรู้สึกที่ดีมั่นคงมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ต่อไปเดือนตุลา เดือนตุลาเอาละ เขาคิดถึงคุณเยอะละ เหมือนกับมันเป็นวันครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อืม ระหว่างคุณกับเขาอะ ทั้งคู่คิดถึงกัน เดือนตุลามีแค่นี้นะ มีแต่ความคิดถึง พอเดือนพฤศจิกาเท่านั้นแหละ คุณเริ่มเบื่อชีนี้กับเขาละ เบื่อแบบไม่ทำอะไรสักทีหนึ่งไป ฉันจะไป ฉันจะไป แต่สุดท้ายเขาไม่ให้คุณไป เขาก็ดึงคุณกลับมา และเขาก็จะมองถึงอนาคตที่เขาจะทำกับคุณต่อไป ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเดือนธันวา ไพ่หมดต้องเริ่มสำรับใหม่ เดือนธันวา เขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เดือนธันวา สามดาบมาทำไมก่อน เขารู้สึกไม่สบายใจกับการที่ไม่ได้ไปข้างหน้ากับคุณสักทีหนึ่ง แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะตัดสินใจแล้วกับความรู้สึกของเขาที่เขาไม่มั่นใจว่าตัวเขาเองรู้สึกยังไงกับคุณ ว่าเขาต้องการอยู่คนเดียวหรืออย่างไร คำตอบคือ Two of Cups เขาต้องการมีคุณ และเขาก็จะต้องได้คุณอย่างแน่นอน เออ ไพ่ก็บอกแบบนั้น ส่วนตัวของคุณ คุณจะนั่งเฉยๆ คุณจะไม่ทำอะไร เพราะคุณกลัวเจ็บ คุณไม่อยากเจ็บ แต่คุณจะใช้เวลารักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง ถ้าเข้ามาไม่ถูกต้องจบ แต่ถ้าเข้ามาแล้วดี ใครที่ใช่จะได้อยู่ในชีวิต และก็คือเขาได้อยู่ในชีวิตของคุณ คนคนนี้แหละมีพลังงานเป็นคู่ของคุณ สิบเหรียญนะคะ มันเป็นแบบนั้นเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาทำอะไรบางอย่างให้กับคุณนะ เขากำลังจะทำ และคุณอะจะเลือกเขาไหม เขาก็บอกว่าฉันไม่สามารถแม้แต่จะมองหน้าคุณในตอนนี้ เออ ตอนนี้วันหยุดยังมองหน้ากันไม่ได้ แล้วไงอีก เขาเปิดใจแล้วนะ หรือเขาอะลดกำแพงลงละ เขายังไม่มีคำตอบทั้งหมดหรอกในช่วงเวลาเนี้ย แต่เขาจะลดอีโก้ลง เขาจะไม่มีอีโก้แล้วนะ อย่างแน่นอน ชัวร์ แล้วเขาก็จะบอกว่าคุณสวย แล้วทำไมคุณถึงไปเลือกเขา ก็ฉันชอบคนขี้เหร่ไง โอเคป่ะ ใช่ ตอนนี้เลยแหละ ฉันรู้สึกแบบนั้น แล้วเขาก็จะบอกความรักคือคำตอบใช่ไหม เขาหมายถึงว่าคุณอะรักเขา มองข้ามในเรื่องหน้าตาไป ทุย ไม่ใช่ ฉันต้องการคุณ เขาบอกว่าเขาต้องการคุณ เขาอะพร้อมแล้วนะ คุณอะพร้อมหรือเปล่า อืม แล้วคุณก็บอกว่า ฉันน่ะ ถ้าจะจากไปอะก็ต่อเมื่อเขาบอก หรือเขาก็ได้ที่จะพูดว่า ถ้าเขาจะจากไปก็ต่อเมื่อคุณบอก ไป อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเสพติดคุณมาก เขาส่องคุณ บอกไปเลย และเขากำลังจะมา coming soon อย่างแน่นอน แท้ true คุณและเขาเป็นคู่กันแบบไหน ให้นางฟ้ามาดู ไม่รู้ว่านางฟ้าหยุดหรือเปล่านะ ตั้งแต่คริสต์มาสแล้ว เธอหายตัวไป อ้อมาแล้ว ให้นางฟ้าบอกว่า passion รุนแรงน่าดู เดี๋ยวจะมีการกัดคอกันด้วยนะ แล้วก็ในใจของคุณก็มีเขา ในใจของเขาก็มีเพียงแค่คุณ อืม แล้วก็มาเรียนรู้กันในเรื่องราวของความรัก ปล่อยไปตามสถานการณ์ คุณเป็นคนดีแหละ คนดีๆถึงจะได้เข้ามาได้ Very soon ได้โดนกัดคอแน่นอน เตรียมตัวไปซะ อ่ะ ไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา มีตัวอะไรบ้าง G Google นะคะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ P Poland C China E England Z Zero H ฮ่องกง United X-ray A American B Boy N Norway O Auckland K Kingdom นะคะ ไพ่ความรักมาดู การพูดความสนใจต่างๆอ่ะจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันข้อความด่วน หรือบางคนกำลังจะได้นะ อืม การแข่งขัน เขาอะกลัวว่าเขาอะจะต้องถูกแข่งขันหรือเปล่า ถ้าเขาไม่รีบทำงานในความสัมพันธ์ แล้วก็จิตวิญญาณได้เชื่อมต่อกัน เขาเป็นหุ้นส่วนของคุณในเรื่องราวของโซเมตนะ เขาเคยกลัวเรื่องความผิดหวังความเสียใจ แต่ตอนนี้เขาไม่กลัวแล้วนะคะ แต่ก่อนเนี้ยเขาใส่หน้ากาก เขาไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึก ซึ่งจริงๆในใจมันเยอะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์ต่อเขาอะ อืม เขาบอกว่าคุณยั่วยวนเขาเหลือเกิน ระวังเหอะ เขาบอกเขาดุนะ เขาบอกว่าเขากำลังดูรูปถ่ายของคุณอยู่อะ เขาไม่ได้บ้ากาม เขาคิดถึง ยังไม่พอหรอก เขาต้องได้สัมผัส อันเนี้ยกูว่าน่าจะบ้ากามแล้วล่ะ ไม่ใช่ ก็มีความรักกันแหละนะคะ มันก็อยากอยู่ใกล้ชิดกัน ก็เป็นประมาณนั้น อืม คิดคำถามไว้ในใจสักสามข้อนะคะ เปิดเฉลยไว้รอ ไม่ทันก็กด pause เอาไว้ ข้อแรกนะคะ ถามว่าอะไร ไพ่จะตอบว่า meditation bring your answer นะคะ ถามในดวงจิตของคุณ ข้อที่สอง a year from now นับจากเนี้ย เออ มันจะดี แล้วก็ดี reconsider ลองทบทวนดูซิ แล้วจะรู้ว่ามันคืออะไรอย่างไรนะคะ อืม ไปดูซิ ดูพ่วงให้ มกราเขาจะทำยังไงกับคุณ เอาไพ่ความรักมาดู สำหรับนี้นะคะ มกราเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำเหมือนกับที่เขาได้ตั้งใจไว้ไหม แย่ได้กอดกัน <laughs> ได้รักกัน แล้วก็อันนี้อ่ะ คุณก็บอกว่าไม่ต้องพูดเยอะ จะทำอะไรก็ทำเถอะ <laughs> โอ้ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อืม ไพ่บอกอย่าไปฟังนะไอ้พวกแบบพูดจากอสซิปพวกนั้นน่ะ ถ้าเราจะไม่รักกันน่ะ ก็เพราะเราสองคนเน่ เห็นไหม กอสซิปมันไม่ดี ตบปากแตกเลยนะ เขากลัวว่าคุณน่ะจะมีคนอื่นที่ไม่ใช่เขา และสรุปเขาจะทำไง นี่ไง เขาอ่ะก่อนหน้านั้นน่ะเขามีอีโก้ใส่คุณ แต่ต่อไปอ่ะเขาจะไม่มีอีโก้ใส่คุณแล้วนะ เขาจะมีแต่สิ่งดีๆ ความรัก เอาสติกเกอร์หัวใจมาแปะให้กับคุณ แล้วก็มอบของขวัญให้กับคุณ โอเคไหม วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในคืนแห่งปี สามสิบเอ็ด ปีนี้นะคะ สามสิบเอ็ด ธันวา คืนนี้ คืนข้ามปี แล้วก็ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้สมหวังนะคะ ดูโฆษณาไม่กดข้ามจะสมหวังนะ สมัครเป็นสมาชิกจะสมหวัง ได้ถวายดอกบัวกับพระแม่รัศมี หรือ แอดไลน์ panlovetarot ไม่มี at sign ก็สามารถร่วมกับแพนได้ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดือนละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวต้นปีเนี่ยจะไปทำให้ละ ก็รีบๆส่งกันมานะคะ คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless ใต้ description ด้านล่างก็จะมีตะกร้านะคะ สามารถซื้อสินค้าได้และแม้กระทั่งการดูดวง การสนับสนุนทุกช่องทางได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญ อืม มันดีอย่างนี้แหละ ไม่เสียฟรีนะคะ ยังไงก็จัดให้ ดูยังไงให้ได้บุญก็ต้องโครงการดูไพ่ได้บุญ ฝาก short วิดีโอ หนึ่งนาที สามนาที แล้วก็ในเรื่องราวของข่าวสารชุมชนไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ดีๆ คลิปและแม้กระทั่ง story ข้อคิดอะไรหลายอย่างนะคะ ในวาระที่จะถึงวันปีใหม่นี้ ขอให้คุณลบล้างพลังงานลบๆออกในวันนี้ไปให้หมดสิ้น ถ้าคุณไม่ลบล้างออกสิ่งดีๆจะเข้ามาได้ยังไง โอเคไหม ใครจะทำก็ทำ ไม่ทำก็แล้วแต่ เพราะมันคือชีวิตของคุณ แพนก็เป็นแค่ผู้ส่งสารหรือผู้อ่านไพ่ธรรมดาแค่นั้น ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไป Happy New Year บ๊ายบาย